ที่คุณประวินได้แสดงให้เห็นเนี่ยจะเห็นว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย รายได้จากธุรกิจของ เอช ดี ดี เนี่ยนะฮะมันลดลงไปประมาณ ห้าสิบ ล้านบาท นะครับ ซึ่งรายได้ของ เอช ดี ดี ที่ลดลงไปอันนี้เนี่ยก็สาเหตุก็คือเนื่องมาจากว่า โดยปกติบริษัท เอส พี พี นะฮะเราก็จะมีลูกค้าหลัก ที่เป็น ลูกค้าในส่วนของธุรกิจ เอช ดี ดี เนี่ย ก็จะมีอยู่สองบริษัทนะครับบริษัทที่หนึ่งก็คือบริษัทนิเด็ก นะนิเด็กอิเล็กทรอนิกส์นะบริษัทที่สองเนี่ยก็คือบริษัท ของซัมซุงนะครับเนื่องจากว่าซัมซุงเนี่ยเข้ามา take over จากบริษัท เจ วี ซี เดิมนะฮะ ทีนี้มาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่เราเองเราก็ ไม่ได้คาดคิดมาก่อนเหมือนกันนะครับก็คือว่า ซัมซุงเนี่ยเขาได้ประกาศปิดกิจการ นะฮะก็คือเลิกเลยนะครับเลิกกิจการเลย มันก็เลยทำให้ รายได้ในส่วนของ เอช ดี ดี เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นรายได้ที่มาจากซัมซุงเนี่ย ก็หายไปนะฮะประมาณห้าสิบล้านบาทเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนาเนี่ยก็ก็ไม่มีเลย นะฮะ ซึ่งตรงนี้มันก็มีไปส่งผลสะท้อนใน ในเรื่องของการขาดทุนของบริษัทเพราะว่า เราสามารถที่จะเคลมจากซัมซุงเนี่ยนะครับ มาได้เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง นะฮะสิ่งที่เราเคลมได้เนี่ยก็คืออย่างเช่นพวก raw mat นะฮะที่เรามีการตะเตรียมเอาไว้ที่จะทำให้กับซัมซุงเนี่ย ก็เคลมมาได้แค่ส่วนหนึ่ง นะฮะแล้วก็ชิ้นงานที่เราผลิตเอาไว้แล้วที่เป็น เตรียมที่จะรอขายเนี่ยนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเคลมได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นผลจากการขาดทุนเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งก็มาจาก การปิดโรงงานของซัมซุงนะครับ ทีนี้อันที่สองก็คือว่าก็จะเห็นในส่วนของ non เอช ดี ดี เนี่ยนะฮะ ซึ่งมันก็ไปในทิศทางที่ได้แจ้งไว้ว่าเราพยายามจะหาธุรกิจเสริม ตรงนี้เราก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเพราะว่าเราสามารถที่จะเพิ่มรายได้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไม่ไม่มากอะฮะก็ประมาณสักสามล้านบาทสามล้านกว่า ต่อปีนะครับ แต่ว่าปัญหาที่เรามีก็คือว่า <coughs> งานใหม่ๆที่เราหาเข้ามาเนี่ยนะครับมันมีความซับซ้อนมากขึ้น นะฮะ มันมันจะไม่ใช่เป็นการผลิตแบบ mass production นะที่ว่าออเดอร์มาครั้งหนึ่งเนี่ย ต่อหนึ่งโมเดลเนี่ย สี่ห้าแสนชิ้นนะฮะ แต่พอมาเป็น non เอช ดี ดี ปุ๊บเนี่ยอย่างเช่นชิ้นส่วนของ เอ่อธุรกิจยานยนต์บ้าง ชิ้นส่วนของพวกเครื่องจักรบ้าง นะฮะแล้วก็ชิ้นส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับ ออเดอร์ที่มาแต่ละโมเดลแต่ละโมเดลเนี่ยมันเป็นแค่หลักพันหลักหมื่นเท่านั้นเอง นะแล้วก็ชิ้นงานมันก็มีความสลับซับซ้อนเนี่ยมากขึ้น นะฮะ ตรงนี้มันก็ทำให้เรามีปัญหาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยมากพอสมควร เพราะว่า อันที่หนึ่งก็คือ เอ่อเครื่องจักรที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับเราต้องมา apply ในการที่จะมาใช้กับชิ้นส่วนใหม่ๆ นะฮะถามว่าใช้ได้ไหมเครื่องจักรมันใช้กันได้ แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ สูง ตามที่เราคาดหวังนะฮะเนื่องจากว่ามันไม่ใช่เป็นเครื่องจักรที่ มีแล้วก็ใช้กับชิ้นส่วนนั้นๆโดยเฉพาะนะฮะอันนี้ก็ต้องอาศัยในความสามารถของ พนักงานเราส่วนหนึ่งนะฮะในการที่จะ นำเครื่องจักรที่เรามีอยู่เนี่ยมาพัฒนามาผลิต สินค้าใหม่ๆเนี่ยได้ยังไง ทีนี้ตรงนี้ผลที่ตามมาก็คือว่ามันก็ทำให้ เราผลิตออกมาแล้วเนี่ยนะครับของเสียก็มีค่อนข้างจะเยอะ นะเพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยก็จะจากตัวเลขที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยนะฮะเรามีของเสียที่ผลิตออกมาเนี่ยมากพอสมควร ซึ่งตรงนั้นมันก็มีผลที่ทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น นะฮะ อันนั้นก็เป็นเป็นปัญหาที่สองที่ว่าทำไมทำให้ เรามีผลขาดทุน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับ อันที่สามก็คือในเรื่องสิ่งที่เราทำได้แล้วก็อันนี้เป็น รายได้ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะฮะก็คือเรื่องของ ตัว ตัว service นะฮะ service อันเนี้ยเราจะแยกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นส่วนที่เรา เอ่อ เราเรียกว่าเราบริหารจัดการ ในส่วนของแอดมินนะฮะ administration เนี่ยนะของโรงงานที่เราผลิตเลนส์ให้กับนิคอนเนี่ยนะครับ ส่วนนี้เนี่ยเราจะบริหารจัดการในด้านแอดมินให้กับเขาแล้วก็ทางนิคอนเขาก็จ่ายค่า fee ให้กับทางเรานะครับ อันนี้ก็เป็นรายได้ที่สม่ำเสมอแต่ว่า มันมีรายได้อีกตัวหนึ่งนะฮะที่อยู่ใน service อันเนี้ยนะครับก็คือเป็นธุรกิจใหม่ที่เราได้แจ้งให้กับทางผู้ถือผู้ถือหุ้นทราบ ก็คือเรื่องของการผลิต ประกอบนะครับประกอบหน้าจอของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน นะซึ่งตัวนี้เนี่ยเรามีรายได้ จากธุรกิจตัวนี้ในในปีที่แล้วนี่ประมาณเท่าไหร่นะคุณประวิน ประมาณเก้าสิบเจ็ดล้านบาทนะครับคือในสองร้อยเก้าสิบล้านบาทอันเนี้ยจะมีจะมีรายได้ที่ประกอบธุรกิจ จอมือถือนะครับอยู่เก้าสิบเจ็ดล้านบาท ที่ในเก้าสิบเจ็ดล้านบาทอันนี้เนี่ยนะครับ ปัญหาของเราก็คือว่า ออเดอร์ของจอมือถือที่มาเนี่ยนะฮะมัน มันไม่สม่ำเสมอ นะฮะ บางเดือนก็มาเยอะ จนทำไม่ทันนะบางเดือนก็น้อย จนคนงานพนักงานที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ ไม่มีงานทำ มีมีงานทำแต่ว่ามันมัน มันไม่ balance กับจำนวนคนที่เรามีอยู่ นะตัวนี้ก็มีผลที่ทำให้เราเกิดการขาดทุนจากไอ้ตัวธุรกิจประกอบมือถือเนี่ยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราขาดทุนอยู่ประมาณ ขาดทุนอยู่ นะครับขาดทุนอยู่ประมาณแปดล้านกว่าบาทจากธุรกิจประกอบมือถือ นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้เราก็เลยมาคิดนะครับว่า เออนะฮะโอเคเดี๋ยวอีกอันนึงก็คือเรื่องของ rental นะครับ rental อันนี้จะเห็นว่ารายได้ที่เราได้เนี่ยสม่ำเสมอ นะเพราะเป็นรายได้ที่จากการให้เช่า โรงงานนะครับตัวนี้ไม่มีปัญหาแล้วก็มีกำไรที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าในในในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยปัญหาหลักๆที่เราประสบเนี่ยนะครับก็คือหนึ่ง ธุรกิจ เอช ดี ดี เนี่ยลูกค้าหายไปหนึ่งรายนะครับอันที่สองธุรกิจ non เอช ดี ดี เนี่ย นะฮะเราต้องมีการปรับปรุงในเรื่องของประสิทธิภาพการผลิตแล้วก็มีของเสียเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ อันที่สามก็คือในส่วนของ service ที่มีการประกอบจอมือถือเนี่ยนะครับรายได้มาไม่สม่ำเสมอ นะก็ทำให้เรามีการขาดทุนจากส่วนนี้ เพราะฉะนั้น ตอนช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับ เราก็มีการปรับ โครงสร้างของ ต้นทุนของเราใหม่ นะฮะเรามีการปรับโครงสร้างของเราใหม่เพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับ งานที่เราได้มานะฮะ ในเดือนพฤศจิกาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย เราก็เลยมีการ lay off พนักงานออกไป นะฮะเพื่อที่จะลดรายจ่ายที่มันเป็น fixed expense เนี่ยนะฮะ ตัวเนี้ยลงไปนะครับ ในการ lay off พนักงานเนี่ยเราก็มีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายตามกฎหมายให้กับพนักงานของเรา นะซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพนักงานที่ ทำงานกับเรามาเป็นระยะเวลาจำนวนหนึ่งนะครับก็มีการคัดพนักงาน ส่วนที่เราเห็นว่าประสิทธิภาพอาจจะต่ำเนี่ยออกไปนะฮะก็มีการจ่ายค่าชดเชยของพนักงานเนี่ยไปนะครับ รู้สึกจะจ่ายไปอยู่ประมาณสี่ล้านกว่าบาท นะฮะ จ่ายไปประมาณสี่ล้านเก้านะครับในส่วนของพนักงาน ที่ที่เราได้มีการนั่นออกไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็ ทำให้จำนวนพนักงานของเราเนี่ย นะฮะจากเดิมเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยนะครับ ที่เรามีอยู่จำนวน ในส่วนของที่เรา lay off ออกไปเนี่ยนะครับมันก็มีการลดลงไปค่อนข้างเยอะ ก็ทำให้ค่าใช้จ่ายในส่วนของพนักงานตัวนี้ก็ลดลงไปค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งก็คงจะเห็นผลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยนะครับว่ารายจ่ายในส่วนของ พนักงานตัวนี้จะลดลงไปค่อนข้างจะมีนัยยะสำคัญ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าจะที่จะตอบว่าในปีที่แล้วเนี่ยเราขาดทุนเนี่ยเราขาดทุนจากอะไรนะครับ ที่ถามว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยนะฮะ ในส่วนของการลงทุนเพิ่มอะไรเนี่ยนะครับอันนี้ ใหญ่ๆลงทุนใหญ่ๆเนี่ยคงจะยังไม่มี นะฮะเพราะว่าเราคิดว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยก็คงจะต้องเป็นปีที่ เราจะต้องมา ปรับปรุงแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตของพนักงานของเราเนี่ยให้ให้ดียิ่งขึ้นเพื่อที่จะลด ของเสีย นะฮะ ซึ่งเป็นจำนวนเงินเป็นหลักหลักสิบล้านบาทนะฮะที่ที่เราได้เสียหายจากตรงนี้ไป เพราะฉะนั้นเราจะลดตัวนี้ได้ยังไงนะฮะในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยอันนี้ก็เป็นเป้าหมายหลักอันหนึ่งว่าจะลดของเสียลงไป ได้ยังไงนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ คิดว่าธุรกิจอันไหนที่ทำแล้วเนี่ยมันขาดทุน นะฮะแล้วก็เป็นภาระที่จะทำให้เราต้องแบกรับเนี่ย เราก็จะตัดออกนะครับซึ่งก็ขอถือโอกาสแจ้งให้กับผู้ถือหุ้นในที่นี้ว่า วันที่วันพรุ่งนี้นะครับวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย เราก็ ปิดแผนก ประกอบโทรศัพท์มือถือ นะครับเนื่องจากว่า รายได้ที่เคยได้ แต่ละเดือนเนี่ยเป็นหลักแปดล้านถึงสิบล้านเนี่ย นะฮะอยู่ๆลูกค้าลดออเดอร์ลงไปเหลืออยู่แค่ล้านสองล้านบาท นะซึ่งยิ่งทำยิ่งขาดทุน นะครับ ก็ตัดสินใจคณะกรรมการบริษัทเนี่ยก็ตัดสินใจในการที่จะปิด ธุรกิจประกอบมือถือเนี่ยไปนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็เราก็จะจ่ายชดเชยให้กับพนักงานซึ่งตรงนี้มันก็จะมีภาระในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายเลิกจ้างนะครับ คิดเป็นเงินก็ประมาณสิบล้าน สามแสนกว่าบาท นะฮะ ทีนี้ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงที่เรากำลังเจรจากับลูกค้าของเราอยู่นะครับ ลูกค้าของเราก็คือบริษัทมินิแบร์นะครับ เจรจากับเขาอยู่ว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายเลิกจ้างตรงนี้เนี่ย ทางลูกค้าเนี่ยจะช่วยเราในการที่จะ จ่ายตรงนี้ได้ยังไงนะครับก็มีการทำจดหมายมีการ เจรจามีการพูดคุยกันหลายครั้งนะครับ ก็ก็ยังไม่แน่ใจว่า แนวโน้มออกมาก็เหมือนกับว่าลูกค้าบอกว่าจะจะช่วยนะครับแต่ว่า ตัวเงินเท่าไหร่อันนี้ก็ อยู่ในช่วงนี้ที่ทำเรื่องไปที่สำนักงานใหญ่ของบริษัท ที่ญี่ปุ่นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลข ถ้าเราได้รับการช่วยเหลือตัวนี้มาเยอะก็จะทำให้ผลขาดทุน ในไตรมาสที่สองเนี่ยก็จะก็จะลดลงนะฮะ แล้วก็ถามว่าปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยจะมีกำไรไหมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เมื่อกี้ที่บอกว่า ถ้าถ้าดีก็คือทำให้มีกำไรแต่ว่าถ้า ยังไงก็คืออย่าให้ขาดทุน นะฮะซึ่งก็ก็ เข้าใจว่าหลังจากที่เรามีการปรับโครงสร้างของพนักงานมีการปรับโครงสร้างของธุรกิจอันไหนที่ไม่มีกำไรเราก็หยุดไปเนี่ยแล้วก็ยอมที่จะเจ็บตัวสัก ช่วงแรกนะฮะดีกว่ามาขาดทุนทุกเดือนทุกเดือนนะครับก็คิดว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย ทางเราเองเราก็ตั้งเป้าไว้เหมือนกันนะครับว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราทำให้ เสมอตัวนะครับ อย่างดีก็คือให้มันมีกำไรบ้าง นะฮะซึ่งก็จะเห็นว่าไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยผมเข้าใจว่าก็จะพอมีกำไรบ้าง นะฮะส่วนไตรมาสที่สองก็อย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถเจรจาในการที่จะ ให้ลูกค้าเนี่ยมาช่วยจ่ายค่าชดเชยพนักงานของเราตัวนี้ได้ยังไง นะครับถ้าลูกค้ายอมจ่ายให้เราเต็มจำนวนทั้งสิบกว่าล้านเนี่ยอันนี้ก็ ก็จะไม่มีผลกระทบถึงผลประกอบการของไตรมาสสองเนี่ยมากนักนะครับ ไม่ไม่ทราบว่าอันนี้อาจจะเป็นคำตอบถ้าหากว่ายังไม่ชัดเจนก็เชิญสอบถามได้อีกทีนะครับ
มีมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ ก็ก็อยากจะกลับเรียนเพิ่มเติมนะ อย่างที่คุณประพจน์ว่าเนี่ยบางครั้งเนี่ย สิ่งที่นอกเหนือที่เราจะควบคุมเนี่ยอย่างอยู่ๆซัมซุงก็เลิกไปอันนี้เราก็ไม่รู้จะทำอะไร แต่ว่าสิ่งที่เราสามารถที่จะดูแลและก็ควบคุมได้เนี่ยก็พยายามที่จะลดนะฮะเช่นอันไหนที่เราขาดทุนแล้วเราก็เลิกกิจการไปนะฮะก็ต้องตัดสินใจอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นโดยสรุปอันไหนที่มันเป็นปัจจัยนอกเหนือขัด ที่เรา ควบคุมไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ยากก็ต้องยอมเข้าไปเขาเลิกไป นะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมว่าอะไรที่เราควบคุมได้ไม่ว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพก็ดีนะครับเรื่องของการเจรจากับผู้ที่จะช่วยเหลือก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยก็อันนี้เราก็พอทำไปได้นะขอบพระคุณนะ ถ้าไม่มีก็ต่อไปเชิญฝ่าย ปุ๊กอะ
ค่ะ ก็ถ้าไม่มีผู้ใดมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็จะขอให้ลงมติในวาระที่สามนะคะ เนื่องจากวาระที่สองเราไม่มีการลงมติ อ๋อ โทษค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเชิญน้อง
เรียนท่านประธาน ดิฉันนวลวรรณ ภูลวสุพลฉัตรนะคะ อาสาสมัครพิทักษ์สิทธิ์ผู้ถือหุ้นจากสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยนะคะ ก็จากผลประกอบการเท่าที่แสดงมาว่าบริษัทก็ขาดทุนมาเรื่อยๆ แม้ว่าปีนี้จะขาดทุนลดลงไปตั้งเยอะ นะคะ แต่ที่เมื่อกี้ที่ที่คุณประพจน์ได้ได้กรุณาแจ้งให้ทราบว่าอันไหนที่มันเป็นเนื้อร้ายเราก็ตัดทิ้งถูกไหมคะ อันไหนที่เราเรามีปัญหาอะไรยุบได้เรายุบ ทีนี้คำถามก็คือว่าอยากทราบว่าแล้วบริษัท ในในระหว่างที่เราขาดทุนอย่างนี้เนี่ย เราจะมีปัญหากับสถาบันการเงินไหมคะ มีผลอะไรกระทบต่อการขยายตัวของเราไหม เพราะว่าสถาบันการเงินคงจะมองว่า เอ๊ะ แล้วเราจะอยู่ต่อไปกันได้อย่างไร เราถึงขนาดต้อง lay off แล้วนะคะ แล้วเราจะขยายตัวให้มันมีกำไรได้อย่างไร อันนี้ในฐานะผู้ถือหุ้นขอรับทราบตรงนี้นิดนึงค่ะ
ครับ
เชิญ
ขอบคุณครับ เอ่อคือส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับในการ ปรับปรุงธุรกิจเนี่ยอันหนึ่งก็คือเราจะมองไปในเรื่องของ cash flow นะครับว่า ในส่วนของ cash flow ของเราเนี่ยมันจะ มีผลที่ทำให้ตัว EBITDA ของเราเนี่ย